สวัสดีครับแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาว่ากันกลางแดดแล้วนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคลิปนี้จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง นั่นก็คือ ขวัญใจชาวทุ่งได้ไปที่ร้านคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสาน ได้ของดีมาพี่น้องนะครับ แต่ว่าก่อนจะนำมาใช้จะต้องตากแดดซะก่อน เพื่อเอาความชื้นออก เนื่องจากว่าถ้าหากปล่อยให้มีความชื้นนะครับ วัสดุหรือวัตถุดิบสิ่งนี้จะเกิดเชื้อราง่ายๆ เอาพาพี่น้องเบิ่งแม่นหยังนะครับ ห่อดีปานห่อทองคำ เอาพี่น้องว่าหยังเนี่ย มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง กากกาแฟครับพี่น้อง กากกาแฟนะครับ นะครับ ก่อนจะนำไปเฮ็ดหยังก็ต้องเอาความชื้นออกให้เบิดนะครับ กากชากับกากกาแฟพี่น้องครับ อย่าเอามาตากนะพี่น้อง เอามาตาก เพื่อให้มันแห้งนะครับ ตากให้แห้งสนิทเลยนะครับ สักสองสามแดดพุ้นละนะครับพี่น้อง เป็นกากกาแฟนะครับ อันที่เป็นก้อนก็ต้องเฮ็ดให้มันละเอียดนะพี่น้องนะ นะครับ เพื่อว่ามันจะได้แห้งเร็วนะครับ เป็นกากชากับกากกาแฟนะครับพี่น้อง เป็นวัตถุดิบในการเฮ็ดปุ๋ยหมัก แต่ว่าก่อนที่จะนำไปใช้ต้องตากแดดให้แห้งซะก่อนนะครับพี่น้อง เพื่อป้องกันเชื้อรา ซึ่งอาจจะเป็นราที่เป็นสาเหตุโรคพืชก็ได้นะครับ ดังนั้นต้องตากให้แห้งเพื่อความบ่วางใจ เพื่อบ่ต้องวางใจนะพี่น้องนะ นะ ตากบางๆ พี่น้อง บางๆ เกลี่ยบางๆ ให้มันแห้งเร็วๆ นะครับ เป็นกากกาแฟเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ซึ่งส่งเอาน้ำดำๆ มันไปขายเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือกากมันบัดนี้ ต้องตากให้แห้งพี่น้อง เอาความชื้นออกให้เบิด ก่อนจะนำไปใช้นะครับ ซึ่งยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ ว่ากากกาแฟเนี่ยเอาไปใส่ต้นไม้ได้บ่นะครับ โดยใส่โดยบ่ต้องผ่านการหมัก ก็ตอบเลยว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ากากกาแฟนะครับ ยังมีคุณสมบัติเป็นกรดนะครับ เอาไปใส่หลายๆ ตายคือจั่งยายแก้วไปโยนใส่เหง้าข่า ข่ากอบักใหญ่ยุบโว้ยซ่วย จะต้องผ่านกระบวนการหมักซะก่อน ถึงแม้ว่าจะตากจนแห้งสนิทแล้วก็ตามนะครับพี่น้อง แต่เมื่อเจอความชื้นเข้าไปนะครับ ไอ้ความเป็นกรดในตัวของเขายังอยู่นะครับพี่น้องนะครับ ต้องเอาไปผ่านกระบวนการหมักซะก่อน เนื่องจากว่าเป็นวัสดุอินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ หรือย่อยสลายได้ด้วยจุลินทรีย์ จะต้องเอาไปตากก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะ ชาวทุ่งจะทำการตาก ตากหมอกตากแดดไว้นี่ละนะครับ นอกจากจะเอาไปเมื่อตากแห้งแล้วเอาไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอาไปผสมกับ เอาไปหมักร่วมกับมูลสัตว์นะครับ พี่น้อง ขี้หมู ขี้หมา ขี้กา ขี้ไก่ ขี้งัว ขี้ควายได้เบิดนะครับ เอาไปหมักร่วมกับมูลสัตว์นะครับ เพื่อเป็นปุ๋ยหมักต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งในกากกาแฟจะมีโพแทสเซียมกับไนโตรเจนนะครับ ซึ่งจากการวิเคราะห์วิจัยก็บอกว่าประมาณ 2 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่น ถือว่าเติบหนึ่งอยู่ เดี๋ยวชาวทุ่งจะทำการตากให้มันแห้ง เดี๋ยวจะมาเบิ่งอยู่เรื่อยนะครับ จักสองสามแดดพุ้นละ คือว่าไงทวนๆ พุ้นละจังสิเอานะครับ ส่วนนี้หอมห่วยๆ เลยนี่ ถืกกลิ่นซื่อๆ ก็ดีดพี่น้องนะครับ ถืกกลิ่นซื่อๆ ก็สดชื่นมาเถอะครับว่ากาแฟ ยามมื้อเช้าจักแก้วพวกนี้เนาะหัว เสียงหยัง ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ สำหรับการตากกากกาแฟถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับ ซึ่งจะประมาณจะเกือบ 10 กิโลพุ้นละนะครับ พี่น้อง กากกาแฟนะครับ แห้งสนิทแล้วจะเอาไปผสมกับ ตอนนี้ชาวทุ่งมีมูลเป็ดนะครับ มีขี้เป็ดอยู่หลายเติบ มูลเป็ดแกบว่าเถอะนะครับ เนื่องจากเอาแกบเข้าไปฮองคอกเป็ด มันขี้มันเยี่ยวมันหยังใส่นะครับ ได้เป็นมูลแกบเป็ดมานะครับ บ่แม่นมูลไก่เด้อ เป็นมูลแกบนะครับ เมื่อกากกาแฟแห้งสนิทดีแล้ว อาจจะไปหมักร่วมกับมูลแกบเป็ด เพื่อเอามาบำรุงต้นไม้เฮานะครับ ใครก็ถิ่มซื่อๆ เนาะนะครับ กากกาแฟนะครับ เดี๋ยวตากไว้ เดี๋ยวหาแนวทับจักหน่อยก่อนพี่น้อง ลมมันหื้อพยางเฮาหนี เอาเนาะ อย่าค้านเก็บอีก เดี๋ยวหาแนวทับจักหน่อยก่อน จะตากไว้นี่นะครับ สำหรับกากกาแฟเฮา มันแห้งมันหยัง เดี๋ยวจั่งสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีก นอกจากเฮาจะเอามาตากแดดไล่ความชื้นออกให้เบิดแล้ว ยังสามารถนำไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักได้ ในกรณีเอาไปเป็นปุ๋ยน้ำหมักนี่ บ่ต้องตากนะครับพี่น้อง หมักเลยนะครับ โดยอาศัยให้จุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลายเขา เพราะว่าอยู่ในน้ำหมักมันจะมีความชื้นอยู่แล้วนะครับ หมักในน้ำเนาะ ฉะนั้นจึงบ่จำเป็นต้องไปไล่น้ำออกนะครับ บ่จำเป็นต้องไปไล่ความชื้นออกนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากกากกาแฟนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งหมักไปเมื่อบ่กี่มื้อนะครับ จุลินทรีย์ทำงานบ่ คือคนบ่ไปเบิ่งแล้วอู้บ่ คือจั่งใด ไปเบิ่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำหมักกากกาแฟนะครับ พี่น้อง เป็นจั่งใดนะครับ นี่ ลี้อยู่นี่ละนะครับ ลี้อยู่นี่ละนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆ โจมออกมา บ่ต้องให้เขาฮู้ตัว คล้ายๆ กับหัวหน้าสิไปตรวจงานเนี่ย คันบอกว่ามื้ออื่นหัวหน้าสิไปตรวจงาน ไป โอ้ย เรียบร้อย แปนสะอาดสะอ้าน คันไปแบบบ่ทันตั้งตัว มุ่นเอเลสะ <laughs> อันนี้คือกัน ต้องมาแบบบ่ให้เขาฮู้ตัวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อ่ะ ต้องโจมมาค่อยๆ อย่าให้เขาได้ตื่น อันนี้พี่น้องนะครับ ชาวทุ่งหมักไว้นี่ เอามาเบิ่งหน้าตาเขาจะเป็นจั่งใดนะครับ น้ำหมัก จุลินทรีย์เขาทำงานบ่ หรือมันอู้ อ่ะ เปิดเบิ่งนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำหมักกากกาแฟได้ 4-5 มื้อแล้วล่ะครับ อู้ พี่น้อง จุลินทรีย์กำลังทำงานนะครับ จุลินทรีย์กำลังทำงาน นี่ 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 เอา ใช่ละ นี่พี่น้อง นี่ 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 อ่ะ เดี๋ยวเบิ่ง ภาพมาเบิ่งใกล้ๆ จักหน่อยนะครับ นี่คือโฉมหน้าของจุลินทรีย์กำลังทำงานเลยพี่น้อง อู้ มันหอมปานเหล้าโท เป็นตาแซ่บแท้นะครับ แสดงว่ากำลังอยู่ในกระบวนการหมักเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเห็นฟดบกแบกบกแบกเอาไปใส่เลยเด้นะครับ จะต้องให้กระบวนการหมักสิ้นสุดก็คือ ไอ้นี่ก็เหลียวบ่เห็นนี่ ไอ้ฝ้าขาวๆ หรือฟองอากาศก็บ่มีนะครับ น้ำจะนิ่งนะครับ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ หอมๆ กระบวนการทางจุลินทรีย์ยุติลงเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงจะถือว่าเป็นน้ำหมักที่สมบูรณ์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เขาทำงานต่อครับพี่น้อง เอาปิดให้เขาเฮ็ดงานบัดนี้ อย่าไปกวนเขานะครับ ต้องมาตรวจแบบบ่ให้เขาฮู้ตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวฮู้ตัวมันจะบ่ทำงานนะครับ ตามกำหนดมันปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักกากกาแฟนี่ก็ 15 ถึง 20 มื้อ กะว่ากากน้ำตาลย่อยสลายเบิด เฮาก็จั่งนำไปใส่โดยการกรองเอาน้ำใสๆ ไปใส่เนาะ อ่ะ เก็บพี่น้องเก็บ การหมักต้องหมักในฮ่มนะพี่น้องเด้อครับ เก็บไว้ในฮ่ม อย่าให้เขาโดนแสงแดดนะครับพี่น้อง อย่าให้โดนแสงนะครับ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง สำหรับปุ๋ยอินทรีย์หมักจากกากกาแฟหรือเศษกาแฟนั่นเองนะครับ ไม่ยังล่ะ โคกๆ เนี่ย อ่ะ นะครับ อ่ะ คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับ พอดีกายมาร้านกาแฟ เขาเลยว่า พ่อ พ่อ มาเอานี่ท่าน นี่แต่แบกเอาโยโยมา แต่มันกากกาแฟอ่ะ ครับ ก่อนจะใส่ก็นำไปตาก เพื่อไล่ความชื้นออกให้หมด ให้แห้งสนิทซะก่อน เมื่อแห้งสนิทแล้วจะหมักต่อเลยบ่ หรือจะเก็บไว้ถ้าใช้ยามจำเป็น หรือถึงเวลา หรือมีเวลาจั่งหมักก็ได้นะครับ สำหรับกากกาแฟกากชานะครับพี่น้องนะครับ เป็นวัสดุอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ในธรรมชาติ ก็สามารถเอามาหมักเป็นปุ๋ยได้ ไคกว่าไปถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ลางเทื่อไปสาดถิ่มสาดถิ่มนะครับ เกิดการหมักหมมสะสมเป็นแหล่งเชื้อโรค เฮ็ดให้บริเวณนั้นกลายเป็นกรดจัด พืชผักขึ้นบ่ได้อีกนะครับ ทางที่ดีคือเอามาเฮ็ดปุ๋ยได้เลยนะครับ ซึ่งจะเฮ็ดได้หลายปุ๋ย ทั้งปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยหมักเนาะพี่น้องเนาะ หมักร่วมกับวัสดุอื่นก็ได้ เช่น ปุ๋ยคอก มูลเป็ด มูลไก่ มูลวัว มูลควายครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ อ่ะ มีโอกาสมาพ้อพี่พ้อน้องมื้อนี้สองรอบแล้ว <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ